บเดียวไปตามหาพี่เกดกับน้องกูเกิล ใครนั่น ใครนั่น ใครนั่น
แม่
ทำอะไรกัน
แม่ก็จมอ่ะ
เกิล เกิล เกิลทำไมเป็นอย่างนั้น เกิลเป็นอย่างนั้นเลยนะ ว้าย ว้าย ป
ปราสาท
ปราสาท เอาเฮ็ดให้เบิ่งดู
โอ้ ทำไมแม่ภูเขา
ทำได้ไหม
น้ำมันมาตรงนี้ แม่ลองอันนี้ นี่นะ
ก้า เกิล เกิล มาก่อกองทรายช่วยพี่ก้าแล้ว
อันนี้คือหยังอ่ะ ตรงไหนเหรอ
เออ
เนี่ย ตรงนี้มีบ่
มี
ตรงนี้น่ะ
เออ เล่นได้บ่เป็นหยังดอก
ตรงนี้ปะ
เออ น้ำไง
โอ้ย ไม่มีน้ำ
เกิลเห็นปูเล็กไหมเนี่ย เนี่ยปูเล็ก ปูเล็กเนี่ยเกิล เกิลเนี่ยปูเล็ก เนี่ยปูตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมวิ่งอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นปูวิ่งไหมนะ
เห็น
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ตรงนี้เป็นบ้านปูหมดเลยนะเนี่ย นี่ บ้านปูหมดเลย เกด ปู ปู
มันแค่จับได้
นั่นน่ะ ปูเต็มเลยนั่นน่ะ ปูน้อย
นี่ปู
เออ ปูมันกำลังทำบ้าน อย่าไปเห็นมันนะลูก
ก็เห็นมันอยู่ แล้วก็ทำอะไรครับ
ขุดทราย <laughs> ก็ อุปกรณ์ขุดทรายเขาไม่ได้เอามา
แม่บ้านปูเต็มเลย
ด้านปูเต็มเลย อย่าไปทำมันนะลูก
พอไหม
ปูเยอะมากเลยนะ
ติดอะไรบ้างอะ
ติดอะไรบ้าง เกิลทำไมเนี่ย ขุดหาปู หอยเด็กน้อย เกิลบอก เกิลบอกหอยเด็กน้อย สนุกสนานเลยเด็กน้อย